สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Mazda สอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ รีโมทกดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะมีรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบนะครับ กระพริบแดงๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีรูปไฟโฮนะครับ กระพริบทางมุมขวาของจอเรือนไมล์นะครับ เวลาบิดสตาร์ทนะครับ ก็เงียบนะครับ ไม่มีอาการตอบสนองใดๆนะครับ เดี๋ยวจะทำการแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่เสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับหลังจากทำการใช้เครื่องสแกนนะครับ ตรวจเช็คโค้ดนะครับ ก็มีโค้ดตัวแดงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ สิบ กว่าโค้ดได้นะครับ เป็นโค้ดตัวที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับหลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็เช็คโค้ดลบโค้ดให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจสีแดงที่กระพริบนะครับ ไฟโฮสีเหลืองนะครับ ก็ดับเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda สอง มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติ รถบิดสตาร์ทเงียบนะครับ มีไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบรัวๆนะครับ รถสตาร์ทเงียบโทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการซ่อมถึงที่ถึงบ้านนะครับ